รอลุ้นรอลุ้น
ถ้าได้สี่เทาแม่ปิดเก้าเทาเหรอ
โอ้พี่นุ้ยอยู่ไหนพี่นุ้อะ
พี่น้อยอยู่นู่น
พี่นุ้อะพี่นุ้อะ พี่นุ้มานี่พี่นุ้มานี่มามานี่มา อองอย่าไปก่อนเป็นน้องอ่ะทำให้มันดีๆหน่อยตรงนี้มันเป็นที่ที่ให้หนุ่มๆนั่งก่อนไปดึง
เยี่ยมแล้ว
เบเบ
พี่นุ้อะ
ต่อหน้าต่อตา
คือ พี่นุ้อะคือ อืมวันนี้
ยายแรม ยายแรมไม่มีจ้ะไม่แต่ยาย
เราเปิด
ยายสำ
หนึ่งร้อยใบเทา
ยายสำรวย
ในเวลา หนึ่งร้อยใบเทาในเวลาครึ่งชั่วโมง
ได้ปะ
เหลืออีกเก้า
อีกเก้าใบ
อีกเก้าใบครบแล้ว อ๋อทำไม่นั้น
โอ้มา
ทำไม่นั้น
หาจริงของเราเถอะ
เต็ม
มี challenge
ไหลมา
มีไหมจ๊ะ
ด้วย
อันนี้แหละ
โอ้ อื
มีไหมจ๊ะ
ม ตุ๊บวันเนี้ย
เดี๋ยวตุงให้เอง
โอ้
หยุดหยุดหยุด ทำแบบนี้ทำไม
อ๋อไอ้ฝั่งเนี้ยไม่มี
เออฝั่งนี้เงียบกิ๊บเลยไปไหนกันเราจะเนี่ย
ยังไรยังไรอยู่เลยเหรอ
ไม่พอไลฟ์แล้วก็ทิ้งแล้วมองอย่างเงี้ย
เรา แม่กีดดาไม่จะพูดไม่เนี้ยพูดไม่เนี้ย
เดี๋ยวตุงเองหมดเลยเก้าใบอ่ะ
ทุกคน โห
มีไม่น่าไม่น่าไม่น่า แม่น้อยทำ challenge อยู่แม่น้อยทำ challenge สองรอบเลยวันเนี้ย
แล้วก็เมื่อกี้เขาเหมือนจะ challenge นะว่าเอาสี่
ถ้าสี่
ถ้าสี่เท้าแรกก็ห้า
ไหน
น้องนักข่าวนี่
ไออ้อมมาอีกแล้วเหรอ เขินนะนั่นน่ะมันว่าอย่างเงี้ย
นุ่นนั่นแหละ เดี๋ยวหนูตุงเองเก้าใบอ่ะ
ไออ้อมเป็นไรวะบล็อกนักถามณี
ใช่
ขึ้น
ตอนนี้ยังไหลอยู่อีกเหรอเขา
ไหนอยู่
นักนักถามณี
เฮ้ยก็มีคนดูเป็นร้อยเว้ย
เฮ้ยฝากตุ้งตัวเองก่อนดิไอ้ติ๊ก
จิ้น
ลุ้นกับเขาก่อนให้ได้จบสิ้นอ่ะ
จิ้นกันเอง
ฝากแล้ว
จิ้นกันเอง
ฝากแล้วไม่มาก็เลยลุ้นก่อน
ลุ้นก่อน ลุ้นก่อน
ไอหมาเนี่ย
พี่ก็จิ้นน้องอ้อมนะ น้องอ้อมกับ พ่อหมี พี่ชอบ จินเดี๋ยวให้เกี่ยวกันนัดเพลงกันมาเลย บอกให้น้องนัดเพลงมาเลย
โอ้โหไม่ไม่อุ้ยถ้าถึงร้อยหนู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 ไม่หนูไม่ได้อันนี้ดีกว่าหนูเกรงใจ ครบยังลูก
เหลืออีกเก้าใบเทาแม่
แบบว่าขอเวลาโยกบัญชีแป๊บพี่ดิสนีย์
เดี๋ยวหนูจัดให้ครับแม่น้อย
โอ้หยุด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 
หนูตุ้งเอง
พี่พี่เขามานั่งกินนะเขามานั่งดูแน่ๆเลย สี่เทาแรกห้าแดห้าเทาแม่
ห้าเท้าแม่ใช่
อ่ะอ่ะอีกสี่เท้ามาจ้ะ
อีกอีก มาทุกคนสี่เท้าเร็ว
ไหลมาจ้ะอีกสี่เท้า
มา
โหวันนั้นน่ะแม่น้อยของจริงจัดเลยอะ
โอ้ เนี่ยแม่น้อยอ่ะจัดอะไร
ตอนนั้นบอกว่าให้หนูแบบเอาแฟนคลับหนูว่าสิบเทาเดี๋ยวแม่ให้สามสิบเทา
ยี่สิบใบ ยี่สิบใบกว่า
อืม
อืม
จริงแม่น้อยอะ
เนี่ย ยี่ยี่สิบเทาแรกหนึ่งแรกแรกสิบเทาแม่ใช่ไหม
รอบที่แล้วอะลงละคร
อืม
สองรอบแล้วนี่อีก
แลกอีกสิบเทาเมื่อกี้ที่เรายี่สิบเทาแลกสิบเทา
อืม อืม
แล้วก่อนหน้าก่อนหน้ายี่สิบเทาอ่ะ
สองรอบอะ
นับเลยนับเลย
มายังมายัง
อ่ามาแล้วสี่ถามแม่โอนได้เลยใครเนี่ย
มานี่
นุ่นไม่รู้เลยว่าใครกันแน่มาขอขึ้นกล้อง
นี่สองรอบอู่รอดด้วย
เนี่ย หนึ่งเทา
หนึ่งเทาอ่ะหนึ่งละมาหนึ่งละ
บักลาคาบักเอ้ยไม่ใช่เขามาขอขึ้นกล้องเลยนั่นน่ะ
สองเทา
เอาสองละสองละ
อีกสองเทาทุกคน
ใครยังมาขอขึ้นกล้องตอนนี้เด้อมี
สองละ
โอเคใจเย็นๆก่อนนะจ๊ะไม่รู้จักนะจ๊ะ
เดี๋ยวมาเจอผมตอนหนึ่งทุ่มครึ่งวันนี้นะครับ
มึงเป็นไร
สามเทา
อ่ะสามแล้วสามแล้วสามแล้ว
เสี่ยวแวบเลย
สี่
สี่แล้วแม่ครบแล้ว
สี่แม่ครบสี่แล้ว
เอาละเอาละ
ห้าแล้วด้วย
อ่ะ ซ้อมมามพี่น้ำ
ห้าแล้ว
หก
พี่น้ำซ้อมลำ
เจ็ด อุ้ยมัน
อุ้ยไหล
แม่มันเจ็ดแล้วนะ
ซ้อมลำจริง
เดี๋ยวหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะวันนี้จะเป็น
โอ้แล้วพี่น้ำลำด้วยน่า
น้องนุมาไล
น้องแนทไลฟ์ของอ่าฮานาราทุกคนถ้าใครถ้าใครนั่นน่ะไปกดที่แนทนะวันนี้หนึ่งทุ่มครึ่ง
อะไร ฮานาลา
อืม
ทำไมสี่กล้องอยู่ซีดมาก
เอ้า คุณแม่
โหคุณแม่โหตาย
เชิญด้วย
คุณแม่โอ้โหตายแล้ว
โอ้โห ไหล
ทุกคนนะเราจะ challenge อันนี้ก่อนเลยอันนึง
อ่ะหนึ่งสองสองนิด
ไอ้ตี
สองหน่อย
แม่ต้องทำไม่ได้มันมันจะไอ้นั้น
สี่พันสามร้อยคนมาหนึ่ง
สาม
เร็วทุกคน
อ่ะหนึ่งของสามนะหนึ่ง
โน้มันเป็น challenge นะเพราะว่านุ่นได้แล้วนุ่นก็เกินด้วย
ใช่ไหมจะไอ้นั่นไง
เดี๋ยวมันจะนั่นแล้วไง
อันนี้คือตามคำสัญญานะคะทุกคน
หนึ่งสอง
แคบน้องอ้อม
บล็อกอ้อมนัทถามณีอันดับหนึ่ง
สองสาม
พี่ปอปิดตาไปดึง
อย่ากล้องค้างสองวีนะเอออย่าไปจิ้มปุ๊บแล้ว
ไอ้น้ำไม่ต้องมาจ้องจ้านะหนึ่งสองห้า
เอ้ย
โอเคขอบคุณนะครบหนึ่งร้อยใบเทา
หนึ่งสองสามโอเคได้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 
จักรจี้เลย
บดาทับบดาทับบดาทับ
จอกูเงียบเลยเดี๋ยวกูดูจอเนี้ยนะกูแต่ดูจอเนี้ยจอกูกิ๊บเลยเนี่ย
ขอบคุณทุกคนที่ร่วมทำ challenge ขอบคุณทุกคน ขอบคุณแม่คุณแม่น้อยด้วยนะคะ ทุกคนรู้ไหมว่ามันเวลาแค่ สี่สิบสี่ นาทีกับ หนึ่งร้อย
กูไลฟ์ก็สองชั่วโมง
ใบเทา
เวลากี่นาที
นะคะ
เวลาสี่สิบ ห้าสิบนาทีแล้วกันอันนั้นน่ะ
ได้
หนึ่งใบแดง
ชีวิตน่าสงสารมาก
ต้อง สีไม่ได้เลยว่ะเป็นไรวะ
โน้เขาเขียนว่าเขาเขามีคนเขียนว่าตรงนู้นต่อเลย
ตุ้มหนูต่อเลย
เออถ้ามึงจะเอาก็เอาตอนนี้เลยเดี๋ยวมึงขึ้นหนึ่งเดี๋ยวกูแย่นะ
หนู หนูเร็ว
ตรงนู้นต่อเลย
โอ้โอโอขอโทษ
เดี๋ยวตามแฟนคลับในด้อมก่อน ดูสีมันดิ
พี่หนูพี่หนูจะไลฟ์อันนี้หรืออันไหน
ดูสีมันดิ
อุ้ยทำไมสีเป็นงั้นอ่ะ
หน้าเหมือนป่วย
เหมือนนอนอยู่โรงพยาบาลอะตอง
เปลี่ยนบัญชีเป็นของหนูโอเคไหม ของหนูพอแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นของหนูโอเคไหม บอกน้องหนูงบแม่หมด <laughs> แม่น้อย
เอาจบแล้ว
หนูเดี๋ยวเราเปลี่ยนอันนี้ไหม
เกิน
เอาไหม เดี๋ยวหนูเปลี่ยนนุ่นเปลี่ยนนี้ให้เอาไหม เดี๋ยวว่าหนูจะไลฟ์เอง
จะอะไรเองก็ได้เกรงใจอ่ะ
ไม่ต้องลอกไม่เป็นไร เอาไหม
ไม่เอาอ่ะ
มาจ้า
เกรงใจอ่ะมันเป็นช่องนุ่นอ่ะ
อ๋อพี่นุเหมือน พี่นุเหมือนอยากคุยกับพี่นุเขาก็อยากคุยกับ
ไม่ใช่ก็เดี๋ยวไลฟ์
แฟนคลับบ้างไง
ไม่ใช่แบบนั้น
ไม่พี่นุ
เกรงใจ
หมายถึงว่าก็บอกเขาไงว่า
เล็บสวยจัง พี่ใหม่พี่ใหม่อย่าเพิ่งไปย่อไปท้อนะนั่นนั่นน่ะ
เดี๋ยวเราแอบเดี๋ยวเดี๋ยวเราแอบเปลี่ยนนะทุกคน บักลาครับบักลาครับบักลาคร
ทุกคนมาเหนือเนตบ้าง
ับทุกคนเดี๋ยวเราคุยกันเล่นๆนะจ๊ะ